สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง
Digital Playground
Playground ครับผมปั๊มพิชยุสาราพรนะครับ มาจากภาควิชาครุศาสตร์โยธานะครับ
ค่ะดิฉันน้องแจนนะคะ นางสาวนัชรีสุพัฒน์วรพงศ์ค่ะ มาจากภาควิชาเทคโนโลยีและสื่อสารการศึกษาค่ะ
ครับพี่ปั๊มนะครับจะพาน้องแจนและทุกๆคนนะครับ ไปดูนวัตกรรมและสิ่งประดิษฐ์ของมหาวิทยาลัยเรานะครับ อ่า น่าสนใจเปล่า
มาก
น่าสนใจน่าสนใจแล้วงั้นเราไปชมกันเลย
ไปเลย เย้ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ตึก
FIBO นั่นเองนะครับ อ่า
ใช่แล้ว แล้วเราก็อยู่ที่จุดแรกการเป้าหมายของเราก็คือเครื่องนี้ มันชื่อเครื่องอะไรนะพี่ปั๊ม
เอ่อเรามาถามผู้รู้คนนี้ดีกว่าครับ พี่แนะนำตัวหน่อยครับ
ค่ะ
พี่ชื่ออะไรครับ
เย้
ครับผมวิทยาไพเราะนะครับเป็นนักศึกษาสถาบันวิทยาการหุ่นยนต์ภาคสนามระดับปริญญาโทครับ
ค่ะ แล้ววัตถุประสงค์ในการสร้างเครื่องนี้เนี่ย มีวัตถุประสงค์อะไรบ้างเหรอคะ เครื่องมันหน้าตาแปลกๆหนูยังไม่เคยเห็นเลยอ่ะ
ครับส่วนเครื่อง TailGate เนี่ยจะเป็นเครื่องวิเคราะห์การเดินนะครับเริ่มแรกก็คือในปัจจุบันนี้การวิเคราะห์การเดินโดยแพทย์จะใช้แค่สายตาเพื่อดูว่าลักษณะการเดินของผู้ป่วยเป็นอย่างไร
อืม
อ่าฮะ
นะครับ
ครับ
ซึ่ง มันไม่ได้เป็นผลเป็นตัวเลขแล้วก็เมื่อ ทิ้งระยะไปนานๆเนี้ย
ค่ะ
แพทย์จะไม่สามารถจำได้ว่าอาการของผู้ป่วยมันดีขึ้นหรือแย่ลงอย่างไร
อ๋อ ก็คือเหมือนไล่ลำดับไปเรื่อยๆ อย่างนี้ใช่ไหมคะ แบบว่าเราก็เพื่อความแน่นอนด้วยว่าผู้ป่วยคนนี้เนี่ย มีการพัฒนามากขึ้นหรือว่าแย่ลง
ครับ
แล้วเครื่องนี้มันมีประโยชน์อะไรบ้างครับกับคนเราเนี่ยครับ
เครื่องนี้ที่สามารถวัดค่าได้ก็คือจะมีการวัดความเร่งในการเดิน
อืม
อืม
หรือว่าระยะก้าวในระหว่างเดินแต่ละก้าวเนี่ยมีระยะทางแตกต่างยังไงมีความเร่งยังไงการโน้มตัวซ้ายขวาเป็นยังไงซึ่งพารามิเตอร์พวกนี้คุณหมอจะสามารถวิเคราะห์ได้ว่าผู้ป่วยมีลักษณะการเดินที่ดีหรือแย่อย่างไร
อืม เครื่องนี้มีประโยชน์มากขนาดเนี้ยแล้วการนำไปใช้จริงเนี่ยค่ะ มีการนำไปใช้จริงหรือยังเหรอคะ
ครับในตอนนี้เครื่อง TailGate เนี่ยได้ใช้จริงกับผู้ป่วยที่โรงพยาบาลรามาธิบดีแล้วก็โรงพยาบาลสำโรงการแพทย์ก็ยังมีอีกหลายส่วนที่สามารถพัฒนาไปได้เช่นอาจจะทำเป็นระบบไร้สายเพื่อจะให้สะดวกกับผู้ป่วยด้วย
ค่ะสำหรับผลงานเจ๋งๆอย่างนี้เนี่ยไม่ได้หาได้ง่ายๆใช่ไหมเราก็ต้องคอยติดตามผลงานของพี่วิทยาคนนี้ต่อไป
ใช่ ใช่ อ่าแล้วต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราไปดูผลงานชิ้นต่อไปนะครับ ก่อนอื่นนะครับ น้องแจนขอบคุณพี่วิทยาก่อนนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่กับดรอาบทิพย์ธีระวงศ์กิจนะคะ ประธานหลักสูตรวิศวกรรมหุ่นยนต์ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะก็ตัวนี้นะคะจะเป็นขิมอิเล็กทรอนิกส์นะคะซึ่งที่มาที่งานวิจัยนี้เกิดขึ้นก็คือจริงๆแล้วอาจารย์ชอบเล่นดนตรีด้วยแล้วก็สอนอยู่ที่สถาบันวิทยาการหุ่นยนต์ด้วยก็เลยมองว่าเราสามารถที่จะเอาสองอย่างนี้เนี่ยมาผสมผสานกันยังไงได้บ้าง
อืม ค่ะ
ก็จริงๆขิมเนี่ยมันก็จะมีข้อจำกัดอยู่หลายอย่างนะคะ
ค่ะ
อย่างขิมไทยเนี่ยมันก็จะมีจำนวนโน้ตที่จะสามารถเล่นได้จำกัดถ้าคนที่เล่นขิมเนี่ยจะรู้ว่าเวลาเราจะเล่นขิมทีต้องปรับสายค่อนข้างเยอะเพราะว่าสายบนขิมเนี่ยจะมีหลายสายมากแล้วเวลาปรับสายเนี่ยมันก็ต้องใช้
ค่ะ
skill คือต้องใช้ความสามารถพิเศษเราจะต้องรู้ว่าจะต้องปรับยังไงให้มันไม่เพี้ยนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อาจารย์ก็เลยมีความคิดว่าเราน่าจะเอาความรู้ทางด้านระบบอัตโนมัติทางด้านวิทยาการหุ่นยนต์เนี่ยเข้ามาช่วยในการลดข้อจำกัดตรงนี้ก็เลยเกิดเป็นงานวิจัยตัวนี้ขึ้นก็คือเราก็จะเอาระบบของการมีเซ็นเซอร์ในการตรวจจับว่าสายเส้นไหนเกิดการสั่นอยู่พอเราตีไปปุ๊บสายสั่นระบบก็จะรู้ว่าตอนนี้เราตีที่เส้นนี้แล้วก็จะไปดึงเอาเสียงที่เราอัดไว้ก่อนแล้วเนี่ยมาเล่นมันจะมีปุ่มที่สามารถที่จะปรับให้เล่นได้ในจำนวนหลายคีย์
อืม ค่ะ
โดยที่ไม่ต้องไปนั่งปรับสายทุกเส้นนะคะแล้วก็เสียงก็จะไม่เพี้ยนไม่มีทางเพี้ยนเด็ดขาดเพราะว่าเรา อัดเสียงเก็บเอาไว้แล้วแล้วก็
อืม
นักดนตรีก็สามารถที่จะเอาขิมตัวนี้ไปเล่นร่วมกับเครื่องดนตรีสากลได้โดยไม่เพี้ยนก็เลยเป็นที่มาของขิมตัวนี้ จริงๆ ตอนนี้ก็เริ่มมีนักศึกษาที่มาช่วยทำวิจัยนะคะก็
อืม
คิดว่าเนื่องจากว่าตอนนี้เราสามารถที่จะเซนส์ได้ว่าคนเล่นเนี่ยเล่นอยู่ที่สายไหน
อื
ก็อาจารย์จะเอาไปลิงก์กับพวกแอปพลิเคชันอาจจะเป็นทางมือถือหรือว่าแท็บเล็ตโดยที่ใส่บทเรียนเข้าไปแล้วก็ใครที่สนใจก็สามารถเอาบทเรียนตัวนี้ไปศึกษาด้วยตัวเองได้แล้วก็มีระบบที่สามารถเซนส์สายได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นตัวโปรแกรมเนี่ยจะสามารถให้
ม
feedback
อืม
กับคนที่หัดด้วยตัวเองได้ว่าตอนนี้เขาตีได้ถูกเส้นหรือเปล่าหรือว่า สามารถตีได้ถูกจังหวะไหมอะไรเงี้ยค่ะตรงนี้ก็จะเป็นงานวิจัยที่ต่อยอดจากขิมตัวนี้
ค่ะ โอ้ยเสียดายจัง ช่วงเวลาของ Digital Playground เนี่ยหมดลงไปแล้ว
อ่าไม่เป็นไรน้องแจนเดี๋ยวอาทิตย์หน้าพี่จะพาน้องแจนกับทุกคนไปชมว่านวัตกรรมชิ้นต่อไปที่พี่จะพาไปดูมีอะไรมั่งส่วนอาทิตย์นี้เรา
พวกเราสองคนเนี่ยขอลาไปก่อนนะคะ
อ่าต้องลาไปก่อนแล้วครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ